อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องอาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับ เอาวันนี้นะครับวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเดี๋ยวนำพาทุกท่านนะครับนำพาสมาชิกทุกคน เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะนะครับผมไปดูแนวทาง ฮานอยพิเศษ ปกติและ วี ไอ พี นะครับแนวทางฮานอยสามรอบนะครับผม สำหรับผลงานเมื่อวานนะครับก็แตกอีกแล้วนะครับแนวทาง ตำนอยของเรานะฮะก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามนะครับก็คือแตกตัวนี้นะทุกคนนะนะครับเดี๋ยวย้อนให้ดูนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับแนวทางฮานอยพิเศษเนาะนะครับรอบแรกออกแปดสี่ห้าล่างสี่แปดนะครับ แปดสี่ห้าล่างสี่แปดนะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับเข้าตัวรูด ใครรูดสี่นะครับเด้งบนล่างนะครับใครรูดสี่เด้งบนล่างนะครับ แล้วก็ ฮานอยปกติไม่มานะครับผมฮานอยปกติออกหกเจ็ดห้าล่างเบิ้ลสองสองนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายสวยๆนะครับฮานอย วี ไอ พี สามตัวบนออกสามสองเก้าล่างหกสาม สามสองเก้าล่างหกสามเข้าตัวรูดตัวฟันนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับแล้วก็เข้าตัวเน้น ตัวเน้นคือตัวนี้เข้าหกสาม เข้าตัวเน้นนะครับผม คือตัวนี้นะครับ เข้าตัวเน้นนะครับยินดีกับสมาชิกที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับเมื่อวานนี้ฮานอย นะฮะอ่ะส่วนวันนี้นะครับ ก็คำนวณให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับแชร์คลิปนี้ออกไป ให้เพื่อนๆได้เห็นแนวทางด้วยให้เพื่อนๆได้ปังกับเราด้วยนะครับส่วนใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับกดที่ลิงก์ ที่อาจารย์ปักหมุดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมิน ว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับหรือใครทำไม่เป็น ไอ ดี ไลน์นี้มานะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับ ไอ ดี ไลน์นี้มาแล้วก็แจ้งด้วยว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับ หรือกดที่ลิงก์ก็ ง่ายดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับไปดูแนวทางของวันนี้กันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม วันนี้นะครับฟันเจ็ดรองสาม วันนี้ฟันเจ็ดรองสามนะครับวิ่งรูดเจ็ดวิ่งรูดสามได้เลยนะครับ ตัวเจาะนะครับเจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับสามตัวเก้า เจ็ดศูนย์ หนึ่ง สามแปด ตัวเน้นนะครับจะเน้นแตกเหมือนเมื่อวานอีกไหมนะครับ เน้นเจ็ดศูนย์ เน้นเจ็ดศูนย์กับเน้นสามแปดนะครับ เน้นเจ็ดศูนย์กับเน้นสามแปดนะครับวันนี้นะฮะอ่ะใครชอบก็ capture หน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางตำนอยสามรอบวันนี้พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับผม ก็ แนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับเป็นเพียงแค่ศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขเท่านั้นนะครับให้ทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด นะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ